สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Rama Variety ค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกับแอร์เช่นเคยค่ะ และแน่นอนนะคะ ช่วง Health Aware แอร์มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพมาฝากกันด้วยค่ะ คุณผู้ชมเคยได้ยินว่าการฟังเพลงเนี่ยเป็นการบำบัดไหมคุณผู้ชม ฟังแล้วร่างกายแข็งแรงขึ้น จริงหรือไม่จริงนะคะ วันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเราได้รับเกียรติจากอาจารย์เมย์จากโรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ จะมาเป็นผู้ให้คำตอบกับเรากันค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์เมย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์เมย์การฟังเพลงเนี่ยมันช่วยทำให้เราร่างกายแข็งแรงขึ้นได้จริงเหรอคะ
ถ้าตามหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ก็ถือว่าช่วยในหลาย ๆ มิติในเรื่องของสุขภาพ
ค่ะ
ก็ต้องมาดูกันว่าดนตรีแบบไหนล่ะ เราต้องทำยังไงมันถึงจะอยู่ในระดับของ therapeutic effect หรือว่าการให้ผลทางสุขภาพนั้นแล้วเราจะแข็งแรงจากมันได้ยังไง
ค่ะ อืม
มันก็มีวิธีการมีขั้นตอน
ค่ะ
มีเกณฑ์ในการบอกอยู่ว่าเราต้องใช้มันยังไงเพื่อส่งเสริมสุขภาพเราในด้านไหนอีกทีนึงอะค่ะ
ค่ะถามอาจารย์เลยดีกว่าว่าแล้ววิธีการเลือกเพลงฟังให้มันได้ประโยชน์ฟังให้ร่างกายแข็งแรงมันจะต้องเป็นเพลงหรือเป็นดนตรีประเภทไหนคะ
ค่ะก็การฟังเพลงเพื่อการส่งเสริมสุขภาพเนี่ยมันมีเกณฑ์หรือว่ามีวิธีการอยู่ในแบบหนึ่งอะนะคะแต่จริงๆแล้วการฟังเพลงมันก็เป็นกิจกรรมปกติของเราอยู่แล้วนึกออกไหมบางคนก็ชอบอยู่แล้วโดยพื้นฐานกวาดบ้านถูบ้านออกกำลังกายเราก็ฟัง
อ่า
เพลงถูกไหมคะ
ค่ะ
หรือบางคนอาจจะไต่ระดับขึ้นไปถึงขั้นร้องเพลงชอบร้องเพลงอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็เล่นเครื่องดนตรีไปถึงขั้นแบบโอ้โฮเล่นจนเป็นมืออาชีพเก่งมากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ค่ะ
เพราะฉะนั้นการใช้ดนตรีจริงๆมันเป็นสิ่งที่อยู่ในชีวิตประจำวันเราอยู่แล้ว แต่ถ้าถามว่าฟังแบบไหนเพื่อจะส่งเสริมสุขภาวะอันเนี้ยก็ต้องไปดูกันว่าการฟังเพลงของคุณน่ะ คุณมีวิธีการฟังแบบไหน
ค่ะ
ซึ่งการฟังเพลงเพื่อส่งเสริมสุขภาพเองอะค่ะมีวิธีการอยู่คร่าวๆเนาะ
ค่ะ
มันก็เริ่มต้นตั้งแต่การเลือกวัตถุประสงค์ในการฟังเพลงเลยอาถามอย่างคุณแอร์เงี้ยปกติจะเปิดเพลงฟังเนี่ยจะเปิดในช่วงเวลาไหนบ้าง
ก็นั่งรถติดหรือว่าอยู่ที่ทะเลชิลชิลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม อาเราใช้เพลงกันอยู่แล้วในชีวิตประจำวันเนาะ
ค่ะ
แล้วตอนที่เราคิดจะเปิดเพลงเนี่ย เรามีความรู้สึกยังไงหรือว่าคิดยังไงว่าเฮ้ยตอนขับรถเราต้องเปิดเพลงนะ
มันเงียบไปอะค่ะอาจารย์
มันเครียดไปใช่ไหม
ใช่มันรู้สึกเอ๊ะแต่ไปอยู่ดีๆก็เงียบทุกอย่างอะเปิดเพลงดีกว่าอย่างงี้เหมือนมีเพื่อน
อืม อาแล้วพอเปิด เปิดเพลงแล้วแบบรู้สึกเปลี่ยนไปไหมมันต่างจากการที่แบบอยู่เงียบๆไหม
แอว่าต่างนะคะมันรู้สึกเหมือนมันไม่เหงาเหมือน
อืม อืม
บางทีฟังคนอื่นพูดไปเรื่อยๆมันก็เพลินมีความเพลิดเพลินมากขึ้นนะคะ
มันก็มีเสียงอะไรที่มัน pleasing หรือเสียงที่เราชอบๆเนาะเสียงเพราะๆมาช่วยปรับเปลี่ยนบรรยากาศตรงนั้นซึ่งการฟังเพลงแบบเนี้ยค่ะก็เรียกว่าเป็นการฟังเพลงปรับบรรยากาศ
ค่ะ อืม
หรือว่า Music Ambience หรือ Ambience
ค่ะ
เน้นในการเปิดเพลงเพื่อปรับสภาพแวดล้อมเฉยๆ ซึ่งการปรับสภาพแวดล้อมแน่นอนเรื่องของความรู้สึกอารมณ์เราก็จะเปลี่ยนด้วย
ค่ะ
จริงๆมันไม่ได้เปลี่ยนแค่อารมณ์นะ
อืม
มันเปลี่ยนการตอบสนองของร่างกายหลายๆอย่างด้วย
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
ไม่ว่าจะเป็นอัตราการเต้นของหัวใจ การหายใจ อุณหภูมิในร่างกายมันไปถึงขั้นนั้นเลยนะ แค่การฟังเพลงแบบขับรถฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ๊ยรถติดๆกรุงเทพเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจจะหงุดหงิดน้อยลงก็ได
อาค่ะ
้ ลองสังเกตตัวเองดูในครั้งหน้านะคะ อันนี้คือการฟังเพลงปกติ
ค่ะ
ใน daily life ของเราอย่างนี้แหละ แต่การฟังเพลงให้อยู่ในขั้นระดับของการที่เยียวยาในระดับที่มันส่งเสริมสุขภาพจริงๆ มันจะต้องมีการจัดเตรียมบางอย่างค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่หนึ่งนะคะ การเริ่มเลือก list เพลง หรือว่ารายชื่อเพลงต่างๆอะค่ะ ที่ตรงกับวัตถุประสงค์การฟังของเรา เพราะเราอาจจะรู้สึกว่าเราอยากจะ เปลี่ยนอารมณ์ให้มันดีขึ้น
อืม
เราก็เลยเลือกที่จะเปิดเพลง
ค่ะ
หรือเราอาจจะเหงาอยู่แล้วเรารู้สึกอยากจะคลายเหงา เราก็เปิดเพลง
ค่ะ
หรือเราอาจจะรู้สึกเศร้าหรือเครียดก็ได้นึกออกใช่ไหม
อืมค่ะ
จริงๆแล้วเรามีวัตถุประสงค์บางสิ่งบางอย่างในการเลือกที่จะเปิดเพลง
อา
นั่นแหละค่ะ บางทีเราอาจจะต้องถามตัวเองก่อนว่า เอ๊ะ ณ ขณะนี้ ฉันต้องการให้เพลงช่วยอะไรฉัน
อาโอ้จริงๆเราไม่เคยถามตัวเองกลับไปเช่นคุณผู้ชมลองนึกภาพตามสมมติรถติดบางทีเราเปิดเพลงอะทุกคนเปิดวิทยุหมดแต่ว่ากว่าจะกดเจอคลื่นที่ชอบมันอะอารมณ์นี้ฉันต้องการเพลงแบบนี้อะถูกไหมคะ
เออ อืม ใช่แล้วจริงๆเรามีจุดประสงค์แฝงอยู่แล้ว เพียงแต่เพิ่มเวลาอีกนิดในการหาให้เจอว่า
ค่ะ
วันนี้ฉันต้องการอะไรจากเพลง
อา
หลังจากรู้แล้วเราก็เลือก list เพลง หรือว่าเลือก playlist นั่นแหละที่เราแบบ random ไปเรื่อยๆรู้สึกว่าอ๋อต้องเป็นเพลงนี้แหละประมาณนี้แหละเพลงป๊อปเพลงคลาสสิกเพลงแจ๊สเพลงมีเนื้อร้องหรือไม่มีเนื้อร้อง
อืม
เลือกเพลงที่เราชอบนะคะแล้วก็ที่มันเหมาะกับวัตถุประสงค์ในการฟังในขณะนั้น
อืม
หลังจากนั้นก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมค่ะ ปกติเราก็จะเปิดเพลงฟังจากลำโพงใช่ไหม
ค่ะ
แต่ขอเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ ลองเลือกใช้หูฟังคุณภาพดีดู
อืม
ไม่ว่าจะเป็นหูฟังแบบ in-ear ที่ปลั๊กเข้าไปในหูเนาะหรือว่าเป็นแบบครอบก็ตามแต่
มันแตกต่างกันเหรอคะอาจารย์คะ
มันแตกต่างกันแน่ๆอยากให้ไปลองทำดูนะคะลองอย่างนี้ก็ได้ทดลองเลย เปิดเพลงเดียวกันนี่แหละจากไฟล์เดียวกันด้วยนะ จากโทรศัพท์มือถือหรือจากคอมพิวเตอร์ก็ได้ หนึ่งเปิดจากลำโพงแล้วลองฟังดูนะคะ หลังจากนั้นลองเปลี่ยนดูใส่หูฟังแล้วฟังเพลงนี้ดู คุณแอร์อาจจะรู้สึกเปลี่ยนไป หลังจากนั้นนะคะ ในระหว่างการฟังเนี่ยลองดูซิไม่เล่นมือถือไม่อ่านหนังสือไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ จดจ่ออยู่ที่เพลงอย่างเดียว ลองตั้งใจฟังมันดูนะคะ จากหูฟังที่เราใช้อยู่ แล้วเราลองฟังซิว่าเพลงนั้นมันเปลี่ยนไปไหม
อ
มันกำลังคุยอะไรกับเรา
ืม
เราคิดอะไรอยู่เรารู้สึกยังไง
อา
นะคะ หาช่วงเวลาสงบสงบที่ไม่ถูกรบกวนทั้งผู้อื่น แล้วก็ notification จากมือถืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อาๆ
พยายามหามุมสงบช่วงเวลานั้น ใช้เวลาประมาณอย่างน้อย 20 นาทีถึง 1 ชั่วโมงเนาะในการอยู่กับตัวเองตรงนั้น เว้นเสียแต่ว่าในระหว่างฟังเพลงนั้นนะคะ จะเป็นการปลดปล่อยอารมณ์ผ่านงานศิลปะ
อ
หรืองานืเขียนไปด้วย
ม ค่ะ
หลายคนอาจจะเลือกที่จะฟังเพลงแล้วลองให้เพลงพาเราไปทำงานศิลปะดู
อา
บางคนอาจจะชอบแบบนั้นก็สามารถทำได้
ค่ะ
หรือแม้แต่ที่มันเป็นเพลงบรรเลงแล้วเรามีกระดาษปากกาอันนึงอยากจะจดบันทึกความคิดความรู้สึกที่มันพลั่งพลูออกมาจากในขณะฟังเพลง
ค่ะ
ก็สามารถทำได้นี่เป็นกรณียกเว้นนะยกเว้นการเล่นมือถือหรือโซเชียลอะไรแบบนี้นะคะ
ค่ะ
หรืออีกกรณีนึงคือพอฟังเสร็จหลังจากนั้นนะคะลองให้เวลาตัวเองนิ่งๆดูนะคะแล้วกลับมาจดบันทึกว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อืม
มันรู้สึกยังไงมันเปลี่ยนแปลงยังไงเราคิดอะไรเราเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ที่เราฟังเพลงแล้วเพลงไหนที่มันกำลังกระทบกับเรามากๆแล้วมันกระทบแบบไหนพูดคุยกับตัวเองค่ะผ่านบันทึกหรือว่าจะเป็นผ่านงานศิลปะที่ตัวเองชอบก็ได้
ค่ะ อืม อือฮึ
เนี่ยค่ะซึ่งการฟังเพลงแบบนี้เรียกว่า music active listening
อา
หรืออาจารย์ให้ใช้ชื่อว่าการฟังอย่างตั้ง
อืม
เป็นการฟังเพลงอย่างตั้งใจ
ค่ะ
ส่วนผลทางสุขภาวะที่ได้แน่นอนอยู่แล้วนะคะการศึกษาหลายการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ระบบประสาทวิทยาหรือดนตรีบำบัดเองแล้วก็ทาง biomedical อื่นๆนะคะ
ค่ะ
ก็พิสูจน์แล้วว่าการฟังเพลงเนี่ยมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงและการรับรู้ของสมองจริงๆที่ส่งผลดีต่อการหลั่งของสารเคมีที่เป็นประโยชน์ในร่างกายไม่ว่าจะเป็นเอนโดรฟินออกซิโตซินนะคะอย่างที่บอกไปเบื้องต้นว่าเคยสังเกตไหมว่าเวลาเราฟังเพลงจริงๆร่างกายเราเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะ
อือฮึ อือฮึ
นั่นเขาเรียกว่า acoustic features หรือคุณสมบัติของดนตรีเองนะคะ ที่มันไปทำงานในส่วนต่างๆของสมอง และส่วนที่มันเกิดการทำงานขึ้นนะคะมันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องอารมณ์ความรู้สึกความจำ
อือฮึ
การตัดสินใจสภาพจิตใจต่างๆดังนั้นโดยธรรมชาตินะคะคุณสมบัติของเพลงเขามีผลต่อร่างกายเราอยู่แล้ว
ค่ะ
ทีนี้บวกกับประสบการณ์หรือความชอบส่วนตัวที่เป็นเรื่องของ psychological หรือเป็นเรื่องของจิตใจเนาะ
ค่ะ
ดนตรีก็สามารถเข้าไปตอบโจทย์ไปพูดคุยไปเหมือนพูดแทนเราสื่อสารกับเราคุยกับเรา
ค่ะ
หรือกำลังปลอบใจเราให้กำลังใจเราอันนี้ค่ะก็เป็นผลทางจิตวิทยาเนาะที่ช่วยส่งเสริมควบคู่ไปกับเรื่องของสรีรวิทยาหรือไบโอเมดอย่างที่บอกจัดว่าเป็นการฟังเพลงที่สามารถช่วยส่งเสริมสุขภาพได้
อืม ค่ะ
แต่ไม่ได้แปลว่าทำนิดๆหน่อยๆแล้วมันจะดีนะมันก็เหมือนการทานยาหรือการออกกำลังกายหรือการดูแลสุขภาพอื่นๆมันต้องทำเป็นนิสัยอะค่ะแล้วก็ทำเป็นประจำถึงจะเห็นผลที่มันชัดเจนขึ้นื
อ
แต่เอาจริงๆเนาะพอเราได้แค่ฟังเพลงที่เราชอบอะ
ม
ความรู้สึกหรือว่าอารมณ์เราก็เปลี่ยนแล้วนะใช่ไหม่คะ
ใช ค่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะคะที่สนใจอยากจะเข้าไปศึกษาอยากจะเข้าไปปรึกษาอาจารย์เมย์แบบนี้ได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะก็ตอนนี้นะคะที่ภาควิชาเวชศาสตร์ครอบครัวโรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะก็มีการเปิดบริการดนตรีบำบัดนะคะโดยนักดนตรีบำบัดที่ผ่านการฝึกฝนมาแล้วนะคะเนาะที่ OPD หรือผู้ป่วยนอกนะคะแล้วก็ IPD ก็ให้บริการอยู่แล้วด้วยหรือว่าผู้ป่วยในสำหรับใครที่สนใจอะค่ะก็สามารถไปยื่นบัตรนะคะที่ OPD หรือว่าแผนกผู้ป่วยนอกนะคะภาควิชาเวชศาสตร์ครอบครัวได้อาคาร4ชั้น1นะคะวันทำการนะจันทร์ถึงศุกร์นะคะ 8 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นค่ะ
นี่ในวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อาจารย์ดูใจดีมากๆเลยเดี๋ยวหลังชวนอาจารย์มาใหม่จะให้อาจารย์สอนร้องเพลงบำบัดบ้างดีกว่า
อ๋อได้เลย
ได้นะอาจารย์
อาจจะไม่อยากบำบัดเลยก็ได้นะ
<laughs> ร้องเอามันค่ะอาจารย์วิธีการบำบัดคือปลดปล่อย
ค่ะ เออ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงหน้านะคะช่วง Healthy Skills แอมมีทักษะดีๆเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพมาฝากกันด้วยจะเป็นเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวไปชมกันค่ะ